สาวแอ้ว สาวแอ้ว เฮ็ดเสร็จแล้วใส่แบบใด ใส่ให้เบิ่งนำแน่ มาจ้า คลิปนี้แอ้วสิพาไปใส่บั้งจีโป่มนะจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอ้วนะจ้า นี่ก็สิพาพี่น้องมาใส่บั้งจีโป่มนะจ้า
จีโป่มนะจ้า
อันดับแรกเฮาก็ต้องหาไขว้จีโป่มก่อนนะจ้า
เปิดปากฮู บั้งที่เฮาเฮ็ดนะจ้ะ เอาทางลิ้นลงนะจ๊ะพี่น้อง เวลาจีโป่มเข้าไป เขาสิดันออกมาบ่ได้นะจ๊ะ ว่าลิ้นสิปิดลงมาจั่งซี้นะจ๊ะ จีโป่มถอยหลังออกบ่ได้จ้า ใส่เข้าไปเลย กดออกอีกจักหน่อย
บางคอมเมนต์ก็ว่า โอ๊ย จะสิใส่เฮ็ดหยัง ขุดเอาเร็วกว่า มันก็แล้วแต่คนเนาะจ้า ผู้ใดแข็งแรงก็ขุดได้ ผู้ใดขี้คร้านขุดคือแอ้วจั่งซี้ แอ้วก็เฮ็ดประดิษฐ์เป็นบั้งจีโป่มใส่ดีกว่าเนาะจ้า สาวแอ้ว สาวแอ้ว ใส่ยามมื้อเว็นหรือยามมื้อคืน โดยส่วนตัวของแอ้วเนาะจ้า แอ้วมักสิไปใส่เวลาประมาณบ่าย 3 ฮอด 4 โมงแลงเนาะจ้า และแอ้วก็สิไปยามช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แอ้วใส่ไว้ แอ้วสิบ่ยามเทื่อเนาะจ้ะ แอ้วสิยามมื้ออื่นเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ไว้ข้ามคืนปานนั้นเขาสิบ่ลักเอาบั้งซ้ำติ คำถามสุดฮิตเนาะจ้ะพี่น้องที่ได้เห็นได้อ่านในคอมเมนต์จ้า จากที่แอ้วใส่บั้งมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนละฮอดปีนี้ก็ยังบ่มีการลักของกันเกิดขึ้นอยู่เนาะจ้า สาวแอ้ว สาวแอ้ว บั้งจีโป่มขายบ่ เฮ็ดขายให้แด่ สนใจ แอ้วบ่ได้เฮ็ดขายเนาะจ้า เพราะว่าแอ้วบ่มีเวลานั่งเฮ็ดเนาะจ้า สาวแอ้ว สาวแอ้ว สอนวิธีเฮ็ดบั้งแด่ แอ้วปักหมุดไว้บนสุดของหน้าเพจแล้วเนาะจ้า กดเข้าไปหม่องชื่อแอ้วแล้วก็สิเห็นเลยเนาะจ้า เป็นหยังจีโป่มทางจังหวัดเลยคือหลายแท้ มีหลายเป็นบางพื้นที่เนาะจ้า พื้นที่ใดใส่ยาฆ่าหญ้า ใส่ยาฆ่าแมลงหลายก็บ่มีเนาะจ้า อย่างบ้านแอ้ว เขาเจ้าก็บ่ค่อยมีคนใส่ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงเนาะจ้า จีโป่มก็เลยมีแด่เนาะจ้า คลิปนี้ก็มาเบิ่งวิธีใส่กันยาวๆเลยเนาะจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแอ้วค่อยจั่งสิไปยามจ้า สาวแอ้ว สาวแอ้ว ไขว้จีโป่มเบิ่งจั่งใดจั่งสิรู้ว่ามันมีโตอยู่ข้างใน ให้สังเกตเบิ่งลักษณะฮูที่มีดินอั้นฮูนะจ๊ะพี่น้อง ดินที่ปิดปากฮูอยู่ก็คือฮูที่มีโตจีโป่มอยู่ข้างในเนาะจ๊ะ แต่ถ้าฮูใดที่เปิดปากไว้บ่มีดินอุ่นฮูก็คือจีโป่มได้ออกไปแล้วเนาะจ้า สาวแอ้ว แล้วฮูหนึ่งนี่มันมีจีโป่มอยู่จักโต โดยปกติแล้วฮูหนึ่งสิมีอยู่โตหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโตผู้สิออกมาฮ้องหาโตเมียเนาะจ้ะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในฮูนำกัน บัดนี้บางฮูก็เลยสิกลายเป็นมีโตผู้โตหนึ่ง โตแม่โตหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าบางฮูก็มีสามโตจ้ะ โตผู้โตหนึ่ง โตแม่สองโตจ้า หากินแบบซี้มันก็ดับแนวเบิดแนว บ่ได้กินจนเบิดเนาะจ้าพี่น้อง เหลือโตผู้โตเมียไว้คือเก่าจ้า เฮามีกินแค่เดือนนี้เนาะจ้ะ แล้วก็เดือนพฤศจิกา นอกนั้นก็จีโป่มก็สิเข้าฮูออกไข่แล้วจ้า เฮาก็สิปล่อยให้เขาแพร่พันธุ์เป็นพ่อแม่พันธุ์ในปีต่อไปคือเก่าจ้า สาวแอ้ว สาวแอ้ว เฮ็ดไปใส่แล้วมันคือบ่เข้า ต้องใส่เวลาที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินเนาะจ้ะ เพราะว่าจีโป่มสิออกมาฮ้องเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนาะจ้ะ กะคลิปนี้กะประมาณนี้เนาะจ้า นี่จ้ะ เป็นบั้งจีโป่มที่เฮาใส่ไว้จ้า เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิมายามให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า